สวัสดีครับ ผมแฟ้มณัฐาเศรษฐ์นะครับ ปัจจุบันผมเป็นเซลล์ให้กับบริษัทผลิตเครื่องสำอางและอาหารเสริมแห่งหนึ่งครับ ตอนนี้นะครับผมสามารถหาลูกค้าและสร้างรายได้หลักล้านต่อปี ด้วยการทำงานผ่านบล็อกเกอร์เพียงอย่างเดียวครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับบล็อกเกอร์ก็คล้ายๆกับเว็บไซต์นี่แหละครับ แต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือว่าจะมีความเป็นส่วนตัวมากกว่านะครับ แล้วก็ทำง่ายแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายกว่า ทุกธุรกิจสุดท้ายแล้วก็ต้องมีเว็บไซต์ครับ เพราะเว็บไซต์สามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของเราได้ครับ เว็บไซต์เป็นเหมือนแหล่งข้อมูล โชว์รูมสินค้า หรือแม้แต่สร้าง connection ใหม่ๆ ให้กับเราได้ทั่วโลกเลยครับ จะพูดว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ครับ เมื่อก่อนผมเคยรับทำเว็บไซต์ครับ อยู่ที่ สองถึงสามหมื่นบาทนะครับแล้วก็มีค่าดูแลรายเดือนอีก สองถึงสามพัน บาท ถ้าคุณมีงบประมาณตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ผมแค่จะบอกว่าบล็อกก็สามารถทำได้เหมือนกัน แล้วมันฟรีก็แค่นั้นเองครับ ผมจบปวช การตลาดครับ จากพาณิชย์ลำปาง ความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยแทบจะเรียกว่าศูนย์เลยก็ได้ครับนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะครับ ชอบคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เลยชอบที่จะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ครับ เมื่อประมาณสักแปดเก้าปีก่อนครับตอนเย็นนะครับ เวลาผมเลิกงานมา ผมก็จะเล่นเกมทุกวันนะครับ จนวันหนึ่งครับ แฟนผมบ่นว่าทำไมเอาแต่เล่นเกม ไม่หาอย่างอื่นทำบ้าง ผมก็เลยมาคิดครับว่าผมจะทำยังไงเนาะนะครับจะเล่นคอมได้โดยที่เมียไม่ด่านะครับ ผมก็เลยลองหางานออนไลน์ในเน็ตทำครับ ผมก็เริ่มต้นจากตรงนั้นเลยครับ ความสำเร็จของผมตอนนั้นก็คือเมียเลิกบ่นครับ งานออนไลน์ตอนนั้นนะครับ ส่วนมากจะเป็นคล้ายๆกับแชร์ลูกโซ่ครับทำกันแป๊บเดียวก็เลิกลากันไปนะครับ แต่ก็ทำให้ผมรู้จักกับคนที่ทำออนไลน์เก่งๆหลายคนเลยนะครับ ผมก็ได้มาหัดทำบล็อกตรงนั้นนะครับ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์อีกหลายอย่างเลยเอ่อถ้าทำจริงจังนะครับ ก็ประมาณสัก ห้าหก ปีครับทำบล็อกมาแล้วก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ บล็อกนะครับ แต่ส่วนมากครับจะเป็นบล็อกเกี่ยวกับพวกงานออนไลน์ หรือประมาณขายตรงอะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นผมขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ปัจจุบันนะครับที่ทำเงินล้านให้กับผมนะครับ ก็คือบล็อก innova laboratory dot com นะครับ แล้วก็มีบล็อกแชร์หนังสือของผมอีกอันนึง ชื่อว่า book i am dot com นะครับ อันนี้ทำขึ้นมาเพราะว่าเป็นความชอบส่วนตัวครับ คือตอนนี้ผมได้ทำคอร์สออนไลน์ขึ้นมาคอร์สหนึ่งนะครับชื่อว่า ทำบล็อกเกอร์ง่ายๆ ให้สร้างรายได้ไม่รู้จบ นะครับ คอร์สนี้เรียนผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ ก็ ผมจะสอนทั้งหมด สิบสี่ วัน นะครับ ผมจะแบ่งเป็นสอง part นะครับ ก็คือว่า อาทิตย์แรกเนี่ย จะเป็นพื้นฐานนะครับ ส่วนอาทิตย์ที่สองเนี่ยจะเป็นแบบ advance นะครับ จะมีทั้ง วิดีโอแล้วก็มีการ ไลฟ์สดตอบคำถามด้วยนะครับ คอร์สนี้ สองพันห้าร้อย บาทครับ สอนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาถึง สิบสี่ กุมภาครับ ทุกคนจะสามารถสร้างบล็อกเป็นของตัวเองได้ครับ และบล็อกนั้นจะต้องสวยไม่ต่างจากเว็บไซต์เลยนะครับ และสามารถใช้งานได้จริง และผมจะสอนวิธีการใช้โปรแกรมการออกแบบแบบง่ายๆนะครับ เพื่อคุณจะได้เอาไปตกแต่งเว็บไซต์นะครับ หรือว่าเอาไปทำ ad โฆษณาให้กับธุรกิจของคุณได้ครับ มีครับ ถ้าใครนะครับสมัครก่อนวันที่ ยี่สิบ มกรานะครับ ผมมีส่วนลดให้ ห้าร้อย บาท นะครับ แล้วถ้าใครแชร์วิดีโอนี้นะครับ ผมลดให้อีก ห้าร้อย บาท เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย บาท นะครับ ผม บอกเลยว่าเนื้อหาและสิ่งที่คุณจะได้รับในคอร์สนี้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน ผมไม่ได้มาสอนให้คุณเป็น web design นะครับ คุณไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานมาก่อน และคุณก็ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าคุณจะเจอศัพท์ยากๆที่ฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับ ผมจะใช้ ภาษาง่ายๆนะครับ แล้วก็วิธีง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ เราจะมาเริ่มต้นกันแต่พื้นฐานด้วยกันนะครับ แล้วก็ไปจนถึงคุณสามารถสร้างบล็อกเป็นของตัวเองได้ครับ บล็อกเป็นอะไรที่ง่ายกว่าที่คุณคิดครับ และคุณจะสนุกกับมัน ยังไงเจอกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ